สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำครีมกันแดดน้องใหม่ Blink Sunscreen อยู่ภายใต้แบรนด์น้องใหม่นารีไวท์ สาวๆ อยากได้ครีมกันแดดแบบไหน บอกนารีไวท์สิคะ ตัวเดียวจบมีส่วนผสมของอะโลเวราและวิตามินอ ีช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอย และที่สำคัญมีส่วนผสมของแป้งเพียวพาวเวอร์ที่ทำให้หน้าขาวกระจ่างใส มีอยู่2เฉดสีสำหรับคนผิวขาวและผิวสองสี 2เฉดสีให้เลือกทาแล้วไม่วอกไม่รอย ควบคุมความมันได้ดีต้องนารีไวท์สิคะ มาดูนะคะว่าสาวๆที่ทดลองใช้ครีมกันแดดนารีไวท์แล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ก่อนทาและหลังทา รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศติดต่อได้ที่ไลน์นารีไวท์